ตอนที่สิบ เฉียวหยางถาม มีอะไรงั้นหรือ เพื่อนร่วมงานสาวมีสีหน้าเศร้าๆ และลังเลที่จะตอบ เออ เสี่ยวหยาง เพิ่งจะเข้ามาทำงาน คงไม่รู้ เมื่อกี้นั่นน่ะ เอสเปอร์คนนั้นน่ะ เขาชื่อเจิ้งเจีย เป็นเอสเปอร์ระดับ เอ ของกิลด์พวกเรา เขาเป็นคนที่ดีมาก มีความสามารถมาก ก็คือ เขาไม่ค่อยยอมรับการเยียวยาจากไกด์ และไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับไกด์ มีเสียงขัดจังหวะ นั่นไม่ใช่ มันคือไม่ยอมรับจริงๆ ชายคนหนึ่งพูดต่อ ทุกครั้งที่เกิดอาการเจ็บปวด จะสะสมจนร่างกายไม่สามารถทนต่อไปได้ ก่อนที่จะต้องบังคับให้กลับเข้าไป รับการเยียวยาจากไกด์ ในกรณีนี้ อารมณ์และสภาวะของเอสเปอร์และไกด์จะได้รับผลกระทบ ไม่ต้องพูดถึง ถ้าคุณประสบกับสถานการณ์ที่เกือบจะคลั่ง ครั้งล่าสุดเป็นตาของเสี่ยวเหวย ที่ต้องไปเยียวยาให้เขา เมื่อเขาเริ่มสับสน เขาก็ทำการเยียวยาแบบย้อนกลับ ผมเกือบโดนดูดไปจนเหือดแห้ง เสี่ยวเหวยของพวกเราต้องอยู่บ้านเป็นอาทิตย์ พลังถึงจะฟื้นฟูกลับมา เฉียวหยางพูด ไม่ยอมรับการเยียวยา เป็นบ้าอะไรหรือ ชายอีกคนก็เข้ามาพูดกับเฉียวหยาง เขากับน้องชายของเขา เจิ้งเหยียนไม่เหมือนกันเลย เสี่ยวหยางน่าจะเคยเจอเจิ้งเหยียนแล้ว วันที่นายมาสัมภาษณ์ เขาก็อยู่ในกิลด์ หนุ่มหล่อผมดำคนนั้นน่ะ เจิ้งเจียนั้นแตกต่างออกไป ผมจำได้ว่าเขามีผมสีฟ้าเดือนที่แล้ว แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง เฮ้อ มีผมดีๆอยู่แล้ว กลับไปย้อมให้มันเป็นสีสันสดใส ภาพของเจิ้งเจียผมฟ้า วันนี้ผมอารมณ์ดี ผมจะเลี้ยงข้าวทุกคน ภาพของเจิ้งเจียผมแดง วันนี้ผมอารมณ์ไม่ดี อย่าคิดจะให้ผมออกไปทำภารกิจ ฉันคิดว่าวันนี้เขาอาการไม่ค่อยดีนัก ครั้งล่าสุดใครเป็นคนไปเยียวยาให้เขา แล้วใช้เวลานานเท่าไหร่ ครั้งนี้ถึงตาของใคร ฉันเอง แม่สาวน้อยยกมือขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว เสียงซุบซิบ ตัวเล็กๆเนี่ยนะ เฉียวหยางพูด เอาเป็น เปลี่ยนเป็นผมแทน เขา แต่ก็โดนเพื่อนร่วมงานขัด ไม่นะ พี่เฉียว คุณเพิ่งจะเข้ามาทำงานที่บริษัท เราไม่อาจปล่อยให้คุณกลับบ้าน แล้วนอนพักหนึ่งสัปดาห์ หลังจากเริ่มทำงานได้ หัวหน้าทีมจึงยืดอกพูดขึ้น ไม่ ให้ผมไปเถอะ ผมคือหัวหน้าทีม ผมควรจะรับผิดชอบเรื่องนี้ ไม่ได้นะครับ หัวหน้าทีม ลูกชายของคุณยังเล็กอยู่ เขาไม่อาจเติบโต โดยไม่มีพ่อได้นะครับ เฉียวหยางที่ยืนมองดราม่าอยู่นั้น ถึงกับพูดไม่ออก เสี่ยวหลี่ คิดไม่ถึงเลย ว่านายจะเป็นห่วงฉันขนาดนี้ เป็นผมที่ผิดต่อคุณ ผมกินพุดดิ้งที่คุณใส่ไว้ในตู้เย็น <laughs> เฉียวหยางวางแก้วเครื่องดื่มลง จากนั้นก็เดินออกจากห้องไปเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครสังเกต เดินมายังโซนห้องเยียวยา เฉียวหยางใช้บัตรสแกน เปิดประตูห้องเข้าไป คิดในใจ อ่า ต้องพูดเกินจริงขนาดนั้นเลยหรือ เหมือนกับว่าทุกคนกำลังจะไปตายอย่างกล้าหาญ นี่มันทำได้ง่ายๆ ก็แค่จับมือกันไม่ใช่หรือ พอมาคิดดูแล้ว ฉันก็เข้ากิวมาตั้งนาน ยังไม่เคยพบกับเจิ้งเจียมาก่อนเลย ออกไปทำภารกิจอยู่หรือ เฉียวหยางมองเจิ้งเจียที่นอนหมดสภาพอยู่บนโซฟา สภาพของเขาตอนนี้ย่ำแย่จริงๆ ยังบาดเจ็บด้วย ถ้ารู้สึกไม่สบายขนาดนั้น ทำไมถึงยังไม่ยอมรับการเยียวยาของไกด์เจิ้งเจียรู้สึกได้ถึงการเข้ามาของคน เอ่ยขึ้น ฮ่าฮ่า ลำบากคุณแล้ว รีบทำให้เสร็จๆเถอะ เฉียวหยางคิดต่อ นี่เป็นครั้งแรก ที่ฉันเห็นเขาเป็นแบบนี้ โดยปกติแล้วมิใช่เหมือนคุณหนูใหญ่ที่เอาใจยาก นั่นแปลว่าเป็นคนหยิ่งยโสและดูถูกผู้อื่น เห็นได้ชัดว่า ใกล้จะคลั่งแล้ว ทำไมถึงยังต่อต้าน การเยียวยาจากไกด์กันนะ แล้ว แล้วคืนนั้นเป็นยังไงบ้าง จะขัดขืนการเยียวยาของฉันด้วยไหม เฉียวหยางยื่นมือมา สัมผัสที่ไหล่ของเจิ้งเจีย ซึ่งมีออร่าพลังด้านลบอยู่รอบๆกาย เจิ้งเจียเอ่ย ชิ แค่แตะมือก็ ยังไม่ทันได้พูดจบ เฉียวหยางเอามือมาประกบหน้าทั้งสองข้าง เจิ้งเจียตกใจ ฉันขอบาย นายไม่เข้าใจสิ่งที่คนพูด เฉียวหยางสวนกลับ แค่จับมือ กลัวว่ามันจะไม่พอ ยังไงซะ ตอนนี้นายอ่อนแอมาก เจิ้งเจียมองเฉียวหยางอย่างไม่อยากจะเชื่อ ปากอ้าตาค้างไปแล้ว เอ่ย เฉียว เฉียวหยาง เฉียวหยางพูด เด็กดี อยู่นิ่งๆนะ ฉันจะเยียวยาให้นายอย่างดีเลย เจิ้งเจียพูด คุณ คุณทำอะไร คุณเข้ามาได้ยังไง คุณ ยังพูดได้แค่นี้ เฉียวหยางก็ใส่พลังเต็มที่เพื่อเยียวยาเจิ้งเจีย เจิ้งเจียที่ได้รับการเยียวยา ตอนนี้ก็ตะลึงไปแล้ว ภายนอกของโซนห้องเยียวยา แม่สาวน้อยกำลังร้องไห้ ไม่เป็นไร ฉันสามารถทำได้ ทุกคนจะต้องผ่านสิ่งนี้ ฉันต้องมีความกล้าในตัวเอง แล้วทุกคนที่กำลังโศกเศร้าเสียใจอยู่นั้น ก็หันมาเห็นเฉียวหยางเดินออกมาพอดี เฉียวหยางหันไปมองทุกคนด้วยใบหน้าที่สดใส ไร้ร่องรอยขีดข่วนแม้แต่น้อย พูด เรียบร้อยแล้ว ทุกคนในที่นั้นต่างก็ตกตะลึงไปตามๆกัน เฉียวหยางทำท่าภูมิใจในตัวเอง และเพื่อนร่วมงานก็รีบแอบไปส่องในห้อง อุทานออกมา ว้าว ว้าว เจิ้งเจียที่ตอนนี้ได้รับการเยียวยาแล้ว กำลังนอนหลับสนิทอยู่ เฉียวหยางทำท่าภูมิใจมาก ฮึมฮึม ละครโรงเล็ก เอ๋ วันนี้อยากเล่นอันนี้หรือ เจิ้งเจียพูด ใช่แล้ว ไม่แน่ว่าคุณอาจจะชอบมันก็ได้ เจิ้งเหยียนพูด คุณรับปากแล้ว คืนนี้อะไรก็โอเค ฮะ ก็ได้ ครึ่งชั่วโมงต่อมา เจิ้งเจีย อันนี้มันพันรอบๆแบบนี้หรือเปล่า เจิ้งเหยียน รอเดี๋ยว ฉันจะดูการสอนอีกครั้ง ลากชนกันไหม มา ฉันทำเอง หืม คุณทำเป็นหรือ คุณอยากลองจริงหรือ ยังมีวิธีสอนอยู่ไม่ใช่หรือไง ผลลัพธ์ เก่งอย่างน่ามหัศจรรย์ โอเค รีบแก้เชือกให้ผมหน่อย เร็วเข้า ห้ามถ่ายรูป แต่ก็มีเสียง snap รีบถ่ายรูปอย่างด่วน ส่วนเจิ้งเจียนั้น กลับนอนหอบหายใจแทน เฉียวหยางคิด คนบางคนก็มีคุณสมบัติที่ชัดเจน จบตอนค่ะ แล้วพบกันตอนหน้านะคะ